สวัสดีครับ จากโปรมิตซู by คุณบีครับผม วันนี้เป็นวันพุธที่ 15 นะครับ ก็จะมารีวิวมิตซูบิชิ Triton Cab นะครับมีบางคน request เข้ามานะครับ
Fantastic.
ลูกค้าอยากเห็นภายในนะครับ วันนี้จะจัดให้ดูครับผม ตัวนี้เป็นโฉมปี 2024 นะครับผมจะเป็นกระจังหน้าสีดำครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเทคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านล่างตรงกันชนครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ
Fantastic.
ส่วนไฟท้ายนะครับผมก็จะเป็นแบบ LED นะครับผมแล้วก็มีมือเปิดด้านตรงกลางครับ ไฟดวงที่ 3 จะอยู่ตรงกลางของกระบะนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับนี่ฮะส่วนวิทยุจะเป็นแบบ 1 ดินนะครับ สามารถเสียบ USB สามารถฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ มาดูโฉมหน้าปัดของคันนี้กันบ้างนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกด้านข้างครับ ดูรวมๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เพราะว่าตัวแคปตัวนี้สามารถเปิดได้กว้างมากๆครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ 128 แรงม้าครับ 5 สปีดครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Triton Cab เตี้ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งนะครับผมสวัสดีครับ